สวัสดีค่ะ วันนี้ แอดมินเพจ Aquapro Thailand นะคะ จะมาสอนกล้อง GoPro Hero แปด ว่าทำอะไรกันได้บ้าง เราจะมีทั้งหมด สอง ปุ่มก็คือปุ่มโหมดแล้วก็ปุ่มถ่ายรูปนะคะ เราสามารถกดปุ่ม ปุ่มโหมดสลับกันอย่างนี้ได้นะคะ หรือว่าเราจะใช้ touch screen ก็คือมี photo วิดีโอแล้วก็ Time Lapse เราจะมาสอนกันตั้งแต่โหมด photo เลยนะคะ มุมซ้ายสุดนี้เป็นมุมคล้ายๆกับเอ่อเป็นมุม selfie mode ก็คือจะมีทั้งหมด สาม วิแล้วก็ สิบ วิมี สอง ตัวด้วยนะด้วยกันนะคะ ส่วนข้างขวาอันนี้ก็จะเป็นเอ่อ raw file พวกทำแบบ Photoshop อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ Standard เอ่อ เอช ดี อาร์ เป็นภาพแบบที่มีเงาเยอะๆ แล้วก็ Super Photo ไว้สำหรับชดเชยแสงแบบอย่างเช่นเราไปเที่ยวทะเลเที่ยวอะไรเงี้ยค่ะ จะ Super Photo มันจะดูดแสงทางท้องฟ้ามาให้เป็นสีที่สดใสมากยิ่งขึ้น ส่วนตรงกลางนี้นะคะ เราสามารถเซตได้ว่าเราจะเอาเป็นหมวดอะไร อย่าง photo เงี้ยอาจจะเป็น Standard แล้วก็เป็นภาพเลนส์ wide หรือว่าจะเอา linear ก็คือแนวตรงปกติ แล้วก็ narrow แนวแคบ แล้วก็ timer ก็คือสามารถตั้งได้ หรือว่าเราจะไปบวกเพิ่มนี้ก็ได้ค่ะ ตั้งเป็น photo เราอาจจะเป็น super photo เลน linear linear แนวตรงธรรมดา แล้วก็ timer ไม่ได้ตั้งอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็สามารถตั้งอะไรก็ได้แล้วแต่เรา กดโอเคอย่างนี้ มันจะสะดวกสบายในการกดอีกทีนึง เราจะได้ไม่ต้องมากดตั้งค่าหลายๆรอบ ต่อไปเป็น burst burst นี่ก็เป็นภาพแบบภาพกระโดดติดๆกันอย่างเช่นเออเรากระโดดจุดที่สูงสุดเงี้ยค่ะมันจะได้ประมาณ หนึ่งจุดห้า วิ อ่าโดยเฉลี่ยก็จะประมาณนี้ แล้วเราก็เลือกเอ่อที่เรากระโดดสูงสุดก็ได้ค่ะ ต่อไป Light Light Burst ก็คือเป็นภาพประมาณ สาม วิ พวก ไอ จี พวกอะไรเงี้ยจะชอบใช้อ่าฮะแล้วก็ Night Mode เป็นการถ่ายกลางคืน สามารถตั้งได้แล้วก็โอเค ต่อไปเป็นหมวดวิดีโอนะคะ วิดีโอสำหรับรุ่น GoPro Hero แปด ก็สามารถตั้งค่าได้เยอะมากมายเลยค่ะสำหรับวิดีโอ ตัวตัวหอยทากนี่ก็คือเราทำ slow motion จะได้ประมาณคูณคูณคูณสี่นะคะ แล้วก็ตัว Hyper Smooth เราสามารถกดให้มัน Boost on ก็ได้ มันจะได้เป็นแบบเอ่อการสั่นได้มากที่สุดอะค่ะ แต่ว่ามันจะค่อนข้างกินแบตนิดนึง แล้วก็ ตัว นี้เป็นตัวซูมเข้าซูมออกนะคะ ตรงกลางนี้ก็สามารถ setting ได้เหมือนกับโหมด photo Outdoor ก็คือสามารถกดเข้าไปได้อย่างโดยมาตรฐานแล้วคนจะตั้งอยู่ที่ หนึ่งพันแปดสิบ หกสิบ frame rate แต่ว่าถ้าเกิดแสงน้อยก็อาจจะเปลี่ยนเป็น สามสิบ แต่ว่าถ้าลูกค้าเลือกเป็นเนี่ยอย่างเงี้ยขึ้น เอช อี วี ซี ขึ้นมาแปลว่ามันเป็นไฟล์ที่ใหญ่มาก บางทีถ้าเราถ่ายไฟล์ที่ใหญ่มากเราจะเอ่อ sync กับมือถือไม่ได้นะคะ ก็คืออาจจะต้องไป sync กับคอมพิวเตอร์ได้อย่างเดียว ตัวข้างในเนี้ยเขาก็จะมีโหมด Standard เอ่อ Activity Slow Motion แล้วแต่เรานะคะ อันนี้เขาตั้งมาเป็นเซต เซตโดยทั่วไป อ่าเดี๋ยวเราจะมาสอนเอ่อโหมด Time Lapse ด้วยกันนะคะ Time Warp โหมดแรกก็คือตอนที่เรากดกอไปเร็วๆค่ะ แล้วเรามีสิ่งที่น่าสนใจตรงไหน เราก็กดปุ่มตรงกลางค้างไว้ มันก็จะ slow motion ตรงนั้น เสร็จแล้วมันก็จะเร่งต่อไปเรื่อยๆค่ะ ต่อไปเป็นหมวดเอ่อ Time Lapse Time Lapse เนี่ยมันจะแบ่งเป็นทั้งวิดีโอและ photo ตัวที่มันเป็นอันนี้ตัวที่มันเป็น photo นะคะ format photo เนี่ย คือเราตั้งไว้ ศูนย์จุดห้า วิ ทุกๆ ศูนย์จุดห้า วิค่ะ จะมี หนึ่ง รูปภาพ แปลว่าเราอาจจะใช้โหมดนี้ในการถ่ายเป็นโหมดเซลฟี่ได้นะคะ แล้วก็ถ้าสมมติเป็นโหมดวิดีโอเนี่ย ก็คือเป็นการถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นจนพระอาทิตย์ตกเลยค่ะ ภาพก็จะสวย แต่ว่าลูกค้าอาจจะต้องใช้ขาตั้งกล้องด้วย ก็ Night Mode ก็คือเหมือนทำ Night กับ Day เนี่ยเหมือนกันค่ะ แต่ว่าเป็นโหมดกลางคืน ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามร้าน Aquapro ซื้อก่อนคุ้มก่อนที่นี่ที่เดียวค่ะ Aquapro